มาค่ะ เรามาดูเด็กๆกินปลาเส้นท่ามกลางสายฝน ข้างนอกฝนตกชุ่มฉ่ำ ฝนตกชุ่มฉ่ำยามบ่ายใช่ไหมลูก พวกหนูขอกินปลาเส้นเป็นอาหารว่างก่อนครับ ทองก้อนกับทองหยด ก้มหน้าก้มตากิน ส่วนมุมนี้ ทองจันทร์กับทองมั่นกินนะลูกนะ ส่วนคนอื่นๆก็จะไม่ค่อยกินเท่าไหร่ค่ะ แม่กำไรทองเขาก็ไม่กิน บางกลุ่มอยากกินขนม ไม่อยากกินปลาเส้น ทองมีใช่ไหมลูก หนูไม่อยากกินปลาเส้นแม่ หนูอยากกินขนม เนี่ยค่ะ แต่สาวน้อยของเรากินได้ทุกอย่าง กลุ่มนี้ก็กินไม่เงยหน้าเลย สองพี่น้อง คนนี้นั่งหันหลังให้ ทองหยอดของเรา กินอาหารว่างเบาๆก่อนลูก กินอาหารว่างเบาๆก่อนนะ เอ๊ะ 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 ไม่ต้องมาขโมย ทองเติมของแม่เนี่ยมาขโมย แล้วที่แม่ให้กินทำไมไม่กินน่ะลูก นะคะ วันนี้อากาศดีบ้านใครฝนตกบ้างไหมเอ่ย ที่ทองแท่งนอนใต้ ชั้น วันนี้บ้านแม่กิ่งฝนตกตกหยุดหยุดทั้งวันเลยค่ะ และตอนนี้กำลังตกมาแรงอีกแล้วค่ะ เมื่อเช้าฝนตกไปรอบนึง แล้วก็มีช่วง สัก 11 โมงเที่ยงมีหยุดไป ตอนนี้บ่ายๆก็เริ่มมาตกอีกรอบค่ะ ตกแรงด้วย ท่านใดที่เจอฝนก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ หรือไม่ก็ขับรถขับลาอยู่ก็ระมัดระวังถนนลื่นค่ะ เป็นความห่วงใยจากพวกเราครอบครัวตระกูลทอง ขอให้ทุกท่านปลอดภัยค่ะ แม่ลูกเขา นานๆจะได้เห็นแม่ลูกเขาแต่งตัวให้กัน สังเกตหน้าทองเพิ่ม ทองเพิ่มกับทองเต็ม หน้าเริ่มมูทู่แล้วสองแม่ลูก เอ้า แม่นึกว่าจะแต่งตัวให้ลูก โอ้เรานี่ ฮะ ไม่ค่อยอยากจะแต่งตัวให้ลูกเลยนะลูก ทองเพิ่ม ฮะ ทำไมอะลูก พุงห้อยแล้วค่ะ ทองเพิ่มของเรา เอาอีกเหรอลูก เอาอีกเหรอ ฮะ ทองก้อนจะเอาอีกใช่ไหม ไม่ให้อีก ไม่ให้อีก ไป ทองหยดเอาอีกไหมลูก ไม่ให้ เนี่ยค่ะ เด็กๆ กินปลาเส้นกันอร่อยมากมาย ปาร์ตี้ปลาเส้นอีกนะลูก ฮะ ปาร์ตี้ปลาเส้นในวันฝนตกชุ่มฉ่ำแม่ สองแม่ลูกเขา สองแม่ลูกปลอกคอแดงเหมือนกัน ชักจะเริ่มดูไม่ค่อยออกแล้วค่ะว่าใครแม่ใครลูก เพราะว่าลูกโตเท่าแม่แล้ว แล้วสีเดียวกันด้วย ทองมีจะกับทองมาศจะสียิ่งโตยิ่งสีเหมือนแม่ค่ะ เพียงแค่ว่าหน้าจะไม่ด่างเหมือนแม่เขา แต่เขาจะเป็นวิเชียรมาศเหมือนแม่เขาค่ะ ทองมีกับทองมาศ แต่หุ่นใกล้เคียงกันละค่ะ หุ่นใกล้เคียงกันแล้ว สาวน้อยของเรากินไม่หยุดเลย ทองหยดของแม่เนี่ย นะลูก เดี๋ยวตอนเย็นก็กินข้าวแล้วนะลูกนะ อันนี้กินรองท้องไปก่อน แม่กิ่งให้ดูสองหนุ่มค่ะ สองหนุ่มคนหนึ่งอยู่ในกรงคนหนึ่งอยู่นอกกรงยังทะเลาะกัน แม่ก็ตกใจรีบวิ่งมานึกว่าทะเลาะกันอยู่ข้างนอกที่ไหนได้ คนหนึ่งอยู่ในกรงอยู่นอกกรง ฝนตกอากาศข้างนอกมันชุ่มฉ่ำแล้วพวกหนูทำไม ร้อนรุ่มทะเลาะกันนะลูก ฮะ เมื่อก่อนพวกหนูก็เคยเล่นกันดีๆแล้วทำไมตอนนี้พอเป็นหนุ่ม ทำไมมาทะเลาะกันนะลูก ฮะ พี่ทองแท้ไม่เอาลูก จริงๆปกติทองแท้น้องก็จะไม่ค่อยเกเรกับน้องนะคะ แต่ทองหยิบเขาจะขู่ก่อน แต่ว่าตอนนี้แม่ไม่เห็นตอนแรกไม่รู้ว่าใครเกเรกับใคร ไม่เอานะลูกนะ ไม่ทะเลาะกันนะลูกนะ รักกันนะลูก ทองหยอดไปเป็นกรรมการหน่อยเร็วลูกทองหยอดไปเป็นกรรมการ เนี่ยค่ะเด็กๆอุ้ย อุ้ยแล้วพี่ทองก้อนล่ะลูก พี่ทองก้อนไม่สนใครเลย พี่ทองก้อนไม่สน เล่นอย่างเดียวแม่ ผมเล่นอย่างเดียว แยกย้ายแยกย้ายเร็วๆเร็วๆแยกย้ายกันลูกทองเพิ่มไม่ต้องสมทบ ทองเพิ่มไม่ต้องสมทบลูก เนี่ยค่ะเวลาที่เด็กๆทะเลาะกันก็จะชุลมุนวุ่นวายสักนิดนึง ตอนนี้แม่กิ่งเลยต้องสลับกันค่ะ แม่จับแยกย้ายละ จับแยกมาอยู่บนหลังกรงมานอนหลังกรงฟังดูสายฝนดีกว่านะลูกนะ อยู่หลังกรงฟังดูสายฝนดีกว่าดูฝนตกดีกว่า ดูสิทองเติมขึ้นไปอยู่เป็นเพื่อนนะลูก นะ ทองเติมมาอยู่เป็นเพื่อนนะลูกนะ เนี่ยค่ะเด็กๆ ไม่ต้องไปกวนเขานะไม่ต้องไปกวนเขานะ ให้ไปอยู่หลังกรงแล้วไม่ต้องไปกวนนะลูก มีการมาเมียงมองเขา เหมือนแม่ลูกกลุ่มนี้ค่ะแม่ทองมา กับทองจันทร์ทองมั่นของเรา ฝนตกนะลูกนะ ฝนตกพวกหนูนอนกันได้ละอากาศดีลูก